ตั๊ก มยุราเปิดใจโดนดารารุ่นน้องยืมเงินแถมยืมคนอื่นไปทั่ววงการเฉลยเป็นอีกคนไม่ใช่ปู มัณฑนาแต่เดาได้ไม่ยากข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่กลายเป็นประเด็นให้น่าติดตามค่ะเมื่อตั๊ก มยุรานักแสดงและพิธีกรหญิงรุ่นใหญ่เธอได้ออกมาเปิดใจในรายการแฉนะคะเมื่อวันที่1สิงหาคมค่ะเธอเผยว่าเคยโดนรุ่นน้องในวงการคนหนึ่งขอยืมเงินพอให้ไปแล้วผิดคำพูดไม่ยอมคืนทวงแล้วทวงอีกก็ไม่ได้คืนก่อนจะรู้ว่าไปยืมอีกหลายคนโดนกันทั่ววงการรวมๆแล้วคิดว่ามีถึง20ล้านโดยตั๊ก มยุราเล่าว่าดาราคนนี้โทรศัพท์มาขอยืมเงินตอนที่เธอกำลังอยู่ในร้านทำผมบอกว่าพี่ๆหนูเดือดร้อนเรื่องเงินมากพอดีลูกหนูกำลังมีปัญหาขอยืมพี่แค่2วันโดยคนนี้เป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือและดูเหมือนว่าเดือดร้อนจริงๆตอนแรกบอกว่าเดี๋ยวโทรกลับแต่คนนั้นบอกว่าต้องการเงินตอนนั้นเลยสุดท้ายเธอเลยใจอ่อนโอนให้ไป 100,000 บาทสงสารเพราะได้ยินคำว่าลูกแต่พอครบ2วันก็ไม่ได้คืนผลัดวันไปเรื่อยๆก่อนที่จะมารู้ทีหลังว่าคนนี้เที่ยวไปยืมเงินคนอื่นอีกยืมไปทั่ววงการบันเทิงรวมแล้วน่าจะมี20ล้านคนหนึ่งโดน3ล้านอีกคนหนึ่งโดน300,000อีกคนโดน200,000และอีกคนโดน 1.5 แสนอยากรู้ว่าเอาเงินไปทำอะไรถึงใช้เงินเยอะขนาดนั้นและจนถึงวันนี้ก็ไม่มีใครได้คืนแถมยังไปกู้หนี้นอกระบบแล้วเอาชื่อของเธอเป็นคนค้ำประกันซึ่งคุณตั๊ก มยุราเผยนะคะว่ามีดาราคนหนึ่งโดนเหมือนกันกับเธอเลยคนนั้นอ้างเรื่องลูกเช่นเดียวกันโดยขอยืมตอนที่อยู่เมืองนอกก็เลยโอนให้เลยเหมือนกันคนนั้นโดนไป 300,000 เวลาโทรศัพท์ไปทวงถามก็อ้างว่ากำลังนั่งวิปัสสนาอยู่ในวัดซึ่งบทพูดเหมือนกับที่เธอเจอมาเป๊ะๆจนตอนหลังเธอจึงไม่อยากโทรไปแล้วก็เลยให้ทนายจัดการฟ้องร้องไปตามกฎหมายหลังจากเรื่องราวถูกเปิดเผยออกมานะคะชาวเน็ตก็พากันเข้าไปแสดงความคิดเห็นคาดเดาไปต่างๆนานารวมถึงโยงไปยังดาราที่กำลังเป็นข่าวเรื่องยืมเงินอยู่ในขณะนี้แต่อย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดทางคุณตั๊กได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมเฉลยแล้วว่าคนที่เธอกล่าวถึงนั้นเป็นอีกคนไม่ใช่ปู มัณฑนาแต่จะเป็นใครก็ให้ไปเดากันเองแต่เดาได้ไม่ยากงานนี้ทำเอาต่อมเผือกกระตุกเลยทีเดียวนะคะหลายคนพากันอยากรู้ว่าดาราเจ้าแม่ขอยืมเงินคนนี้จะเป็นใครซึ่งเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ